สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันศุกร์ที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปนะครับที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหกจุดศูนย์สอง จุดนะครับ บวกเพิ่มขึ้นมา แปดจุดศูนย์สี่ จุดนะครับ หรือว่าเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาทนะครับ โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีในวันนี้นะครับ ก็เป็นการแกว่งผันผวนนะครับผมก็คือเปิดตลาดมานะครับ ในตอนช่วงแรกก็คือเปิดแก็ปนะครับ เปิดบวกขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็ ในตอนช่วงระหว่างพักเช้านะครับ ก็มีการย่อตัวลงมาบางช่วงนี่ก็ติดลบด้วยนะครับผมก่อนที่ช่วงบ่ายนั้นนะครับ ก็จะค่อยๆฟื้นตัวกันขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ ปิดบวกไปได้นะครับ แปด จุดในที่สุดนั่นเองนะครับ ก็มีแรงหนุนนะครับมาจากเรื่องของ ประเด็นนะครับที่ทางด้านของผู้แทนการค้านะครับของ ทั้งสหรัฐแล้วก็จีนนะครับที่ก็มีการเจรจาหารือกันในเบื้องต้นผ่านทางโทรศัพท์นะครับ ก็การเจรจากันก็ออกมาค่อนข้างจะชื่นมื่นนะครับทั้งสองฝ่ายเองเนี่ยก็ บอกว่าพร้อมนะครับที่จะให้ความร่วมมือซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็อาจจะมีการ นัดเจรจากันอีกทีนึงในช่วงของสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็น ประเด็นที่มาหนุนทางด้านของตลาดหุ้นในภูมิภาคนะครับเอเชียในวันนี้ก็ส่วนใหญ่นะครับก็มีการปรับเพิ่มกันขึ้นมาด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็หนุนให้ตลาดหุ้น บ้านเราในตอนช่วงบ่ายนั้นก็มีการฟื้นตัวกันขึ้นมาได้นะครับ ขณะที่บ้านเราในวันนี้นะครับก็มีการรายงานทางด้านของดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับของเดือนเมษายนนะฮะก็ปรากฏว่า ยังคงหดตัวลงอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยฮะเดือนเมษายนนี้อยู่ที่ระดับ สี่สิบเจ็ดจุดสอง เท่านั้นเองก็คือต่ำกว่าระดับ ห้าสิบ ไปแล้วนะครับผม แล้วก็ลดลงนะจากเดือนมีนาคมที่อยู่ที่ ห้าสิบจุดสาม นะครับก็ เรียกได้ว่าความเชื่อมั่นของผู้บริโภคเองก็ลงมาต่ำสุดๆเลยนะครับ ส่วนทางด้านของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในบ้านเราในวันนี้นะครับก็มีผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับเพิ่มขึ้นมาอีกแปดรายด้วยกันนะครับก็สะสมตอนนี้ สามพัน รายพอดีเลยนะครับแล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมในวันนี้นะครับก็สะสมอยู่ที่ห้าสิบห้ารายนะครับ โดยทางด้านของสบคเองนั้นนะครับก็ให้ทางด้านของ คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อนะครับเป็นผู้ที่พิจารณานะครับว่าจะมีการปลดล็อกทางด้านของประเทศจีนแล้วก็เกาหลีใต้นะครับให้ ออกจาก กลุ่มประเทศเสี่ยงนะครับที่ห้ามเข้าห้ามเดินทางเข้ามาในประเทศหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าถ้าว่ายังจำกันได้เนี่ยนะครับทั้งในส่วนของจีนแล้วก็เกาหลีใต้ถือว่าเป็นประเทศแรกๆเลยนะครับที่ บ้านเราเองเนี่ยก็มีการ เรียกได้ว่าขึ้นเรียกได้ว่าเป็นการห้ามนะครับห้ามเดินทางเข้ามาในประเทศนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยทั้งสองประเทศเองก็สามารถที่จะควบคุมทางด้านของจำนวนผู้ป่วยแล้วก็การแพร่ระบาดได้นะครับก็เลยมีการพิจารณากันนะครับว่า จะปลดล็อกสองประเทศนี้ออกหรือเปล่านั่นเองนะครับ โดยในวันนี้นะครับกลุ่มที่กระแสเงินไหลเข้าสุทธินะครับก็เป็นทางด้านของกลุ่มค้าปลีกนะครับหลักๆก็ไหลเข้าในหุ้น CPALL นะครับแล้วก็มีทางด้านของกลุ่มปิโตรเคมีครับไหลเข้าในหุ้น PTTGC นะครับแล้วก็กลุ่มพลังงานก็คือไหลเข้าในหุ้นปตท.นะครับส่วนกลุ่มที่กระแสเงินไหลออกสุทธิก็เป็นทางด้านของกลุ่ม ไอ ซี ที นะครับก็ ไหลออกจากหุ้น Advance นั่นเองนะครับ สำหรับหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงแล้วก็มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ หุ้นที่ประกาศงบมานะครับเพิ่งจะประกาศงบกันมาในตอน ช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเลยนะครับก็คือทางด้านของไทยออยล์นะครับหรือว่าท็อปนั่นเองนะก็ราคาหุ้นนะครับบวกขึ้นไปถึง หกจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าท็อปนี่ งบนี่ ขาดทุนนะครับตามที่นักวิเคราะห์ประเมินกันเอาไว้นะครับส่วน PTTGC นะครับราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เนี่ยงบขาดทุนมากกว่าคาดด้วยนะครับซึ่งก็ เรียกได้ว่าสวนทางนะครับกับเรื่องของงบที่ออกมานะครับเพราะว่างบเนี่ยขาดทุนนะครับแต่ว่ามีแรงซื้อกลับนะครับก็นักลงทุนเองเนี่ยนะฮะก็มีความคาดหวังนะครับว่าผลประกอบการนะครับน่าจะ ฟื้นตัวขึ้นมาโดยเฉพาะในช่วงของครึ่งปีหลังของปีนี้นั่นเองนะฮะก็คือราคาหุ้นนั้นขึ้นมาด้วยแรงคาดหวังนะครับ ส่วนหุ้นสื่อโฆษณานะครับอย่างทางด้านของ Plan B วันนี้ขึ้นมาแรงนะครับถึง สิบจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทางด้านของตัว บี จี ไอ ก็ขึ้นมาแรงเช่นกันนะครับ ห้าจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งสองหุ้นนี้ก็คล้ายๆกันนะครับก็คือ แนวโน้มนะครับเรื่องของผลประกอบผลประกอบการนะครับในไตรมาสแรกที่จะประกาศออกมาตรงนี้นะครับก็ทั้งคู่เลยก็มองว่าผลประกอบการนั้นน่าจะหดตัวนะครับทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะครับแล้วก็ไตรมาสที่สองเองก็น่าจะยังแย่ต่อเนื่องนะครับแล้วก็น่าจะเป็นจุดต่ำสุดด้วยนะครับแต่ว่าราคาหุ้นที่ ขึ้นมาตรงนี้ก็มาด้วยความคาดหวังอีกเช่นกันนะครับเพราะว่าประเมินว่า เรื่องของการทยอย ปลดล็อกดาวน์นะครับก็น่าจะทำให้ธุรกิจสื่อโฆษณานอกบ้านตรงนี้เนี่ย น่าจะมีการฟื้นตัวขึ้นมาได้ในครึ่งหลังของปีนั่นเองนะครับ ทางด้านของ ฮาน่านะครับวันนี้ราคาหุ้นเพิ่มขึ้นมาครับ สี่จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็งบไตรมาสหนึ่งก็ยังออกมาแย่เช่นกันนะครับเพราะว่ามีการล็อกดาวน์ในจีนนะฮะก็เลยทำให้ supply chain นะครับในจีนเองก็ ถูกกระทบอย่าง รุนแรงนะครับค่อนข้างจะหนักเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าอาจจะได้ในส่งเรื่องของการอ่อนค่าของเงินบาทมาช่วยประคองนะครับดังนั้นเนี่ยงบของฮาน่าในไตรมาสหนึ่งที่ คาดว่าจะแย่ก็อาจจะไม่ได้แย่มามากกว่าที่ทางด้านของนักวิเคราะห์คาดการณ์กันเอาไว้นะครับราคาหุ้น ฮาน่าวันนี้ก็เลยบวกขึ้นมาได้นั่นเองนะครับ สำหรับหุ้นที่ปรับลงแรงแล้วก็มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ InTouch นั่นเองนะครับราคาหุ้นลงไป สี่จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สวนทางจากเมื่อวานนี้นะครับซึ่งการที่ราคาหุ้นร่วงลงมาตรงนี้เนี่ยก็เป็น sentiment สืบเนื่องนะครับเป็น sentiment เชิงลบสืบเนื่องมาจากทางด้านของ Advance นั่นเองนะครับซึ่ง Advance เนี่ยเมื่อวานก็ มีการประกาศประกาศงบกันออกมานะครับซึ่งก็ออกมาต่ำกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้นะครับแล้วก็ ประเมินว่าแนวโน้มธุรกิจในไตรมาสสองนะฮะของ Advance เองเนี่ยก็น่าจะยังอ่อนแอกันลงมานะครับซึ่งราคาหุ้น Advance วันนี้ก็ลงมานะครับ สองจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าบริษัทแม่อย่าง InTouch เนี่ยราคาก็ลงไป สี่จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนทางด้านของการบินไทยนะครับวันนี้ราคาหุ้นลงไป ห้าจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็ยังคงจะต้องรอเรื่องของความชัดเจนของแผนฟื้นฟูกิจการนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเพิ่มทุนถึง แปดหมื่น ล้านบาทด้วยกันนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับทางด้านของการบินไทยเองยังขอเลื่อนนะฮะขอทางของตลาดของตลาดเนี่ยเลื่อนส่งงบไตรมาสที่หนึ่งนะครับออกไปเป็นวันที่สิบสี่สิงหาคมด้วยนะครับราคาหุ้นก็เลย ตอบสนองเชิงลบกันออกมานะครับ ส่วนทางด้านของ ซี เค พี นะครับวันนี้ราคาหุ้นติดลบไป สามจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คาดการณ์ว่างบในไตรมาสที่หนึ่งนี้ ก็อาจจะขาดทุนได้นะครับเพราะว่าปริมาณการผลิตไฟฟ้าก็ลดลงไปนะครับแล้วก็ไตรมาสสองเนี่ยผลประกอบการของ ซี เค พี เองก็น่าจะยังแย่อยู่นะเพราะว่าเจอเรื่องปัญหาภัยแล้งด้วยนะครับ ส่วนทางด้านของ คอมเซเว่น นะครับวันนี้ราคาหุ้นลงไป สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าขึ้น เอ็กซ์ ดี นะครับที่หกสิบสตางค์ต่อหุ้นนะครับแล้วก็วันนี้ราคาหุ้นก็ลงไปหกสิบสตางค์เช่นกันนะครับก็ลงไปเท่ากับ อ่า valuation นะครับเข้ากับทางด้านของเงินปันผลที่ได้เลยนะครับ ก็สรุปสัปดาห์นี้นะครับ SET Index ก็ติดลบไปนะครับ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับส่วนเซ็ตร้อยนะครับติดลบไป สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยกลุ่มที่ปรับขึ้นมาได้นะครับก็คือทางด้านของกลุ่มเกษตรนั่นเองนะครับบวกขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนกลุ่มที่ติดลบมากที่สุดสามลำดับแรกนะครับก็มีทางด้านของกลุ่มท่องเที่ยวโรงแรมนะครับสัปดาห์นี้ลงไป เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ครับสัปดาห์นี้ลงไป ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กลุ่มการแพทย์นะครับสัปดาห์นี้ลงไป ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนหุ้นเซ็ตร้อยนะครับที่สัปดาห์นี้ปรับขึ้นมากสุดสามลำดับแรกก็มีทางด้านของ Plan B นะครับสัปดาห์นี้บวกขึ้นมา เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ Top ครับบวกขึ้นมา ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอส ที เอ สัปดาห์นี้ขึ้นมา ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนหุ้นเซ็ตร้อยสัปดาห์นี้ลงมากที่สุดสามลำดับแรกก็ประกอบไปด้วยการบินไทยนะครับติดลบไป สิบ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พี เอส แอล ครับติดลบไป สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Centel ครับติดลบไป สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ทางด้านของตลาดหุ้นยุโรปนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาก็ปรับขึ้นเกือบจะทุกตลาดเลยนะครับ เฉลี่ยก็บวกขึ้นมาประมาณ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ส่วนดาวโจนส์ฟิวเจอร์สนั้นก็บวกขึ้นมาได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ ทางด้านของ Gold Spot นะครับ ก็บวกเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญกับอีก เก้าสิบ เซนต์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ราคาน้ำมันดิบเบรนท์นะครับ ก็บวกเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบเก้า เหรียญกับอีก เจ็ดสิบ เซนต์ต่อบาร์เรลนะครับ แล้วก็ค่าเงินบาทวันนี้แข็งค่าขึ้นมานะครับ อยู่ที่ สามสิบสองบาท ยี่สิบสาม สตางค์ต่อดอลลาร์นั่นเองครับ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ